สวัสดีครับทุกคนนี่เลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาจะมาแจก UGC กันนะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า The block นั่นเองนะครับผม map The block นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบ The block ไว้ให้นะครับ อ่า ซึ่งเป็นกิจกรรมของทาง Roblox นั่นเอง เป็น map ที่เหมือนกับเป็นสตูดิโอคอนเสิร์ตครับผมก็จะพอทุกคนเข้ามาก็จะมี เอ่อ มีเวทีเพลงอะไรพวกนี้นะครับผม เป็นมันแบบเป็นแบบคอนเสิร์ตให้เราแบบว่าสามารถเต้นได้เลยเนาะ ประมาณนี้ครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเพลงอะไรอยู่ไม่รู้ตอนนี้ เราก็สามารถกดไลค์ได้ กด dislike ได้นะครับ ชอบไม่ชอบประมาณนี้ แล้วตรงนี้ก็คืออะไรแต้มไม่รู้ มันค่อยๆเพิ่มขึ้นครับ ตอนแรกเข้ามามันมีแค่ยี่สิบแต้มเอง ตอนนี้มันเป็นสี่สิบหกแล้ว ผมคิดว่าถ้าเรา on นานๆเนี่ยมันก็เพิ่มมั้ง แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเป็นแต้มเอาไว้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขอมาบอกใน map ก่อนว่าใน map มีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปรับของฟรีกัน ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ก็คือมันมีเพลงนะครับ นี่มันมีเพลงก็สามารถมาฟังได้เนาะ ในอันนี้คือเพลงที่เรามีก็สามารถกดฟังนี้ได้ปึ๊บอย่างนี้ เหมือนกับเราใส่หูฟังฟังเพลงอะ แล้วก็มันจะมีเรื่องของเสื้อผ้าที่สามารถซื้อได้เนาะ แล้วก็มีกล้อง กล้องจะเป็นการแคปหน้าจอครับผม ส่วนวิดีโอจะเป็นการอัดอัดวิดีโอหน้าจอเนาะ ประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นท่าเต้นนะทุกคนนี่ ตรงนี้สามารถเต้นได้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่เห็นผมเต้นไหม นี่ หรือว่าท่านี้ อ่า ท่านี้ ประมาณนี้ครับทุกคน โอเค เราไปรับค่าของฟรีกันเลย วิธีการรับของฟรีผมก็คือไอ้ตรงจุดเมื่อกี้นะ คือตรงจุด จุดเกิดนะครับ ทุกคนแค่เข้ามา ได้แล้วครับผม นี่เลย ได้แล้ว ผมรู้แล้วครับทุกคนก็คือจะต้องให้ ก็คือเราจะต้องดูคอนเสิร์ตครับผมให้กิจกรรมจนจบ เนี่ยผมตอนนี้ ตอนนี้นะครับผมเห็นไหม ตอนนี้ผมชั่วโมงสี่สิบสามนาทีนะ ก็คือถ้าใครที่ไม่ไม่ไม่ทันในรอบนี้ก็สามารถมาได้อีกตอนชั่วโมงสี่สิบสามนาทีนะครับผม พอมันหมด พอมันครบเวลาแล้ว พอมันครบเวลาแล้ว ชั่วโมงสี่สิบสามนาทีปั๊บ ทุกคนก็เข้ามาดูคอนเสิร์ตครับผม ก็คือต้องดูคอนเสิร์ตประมาณสักสิบ สิบห้านาทีประมาณนี้ ให้ทุกคนตั้งเวลาไว้ก็ได้ ให้มันมาเตือนเรานะครับผม เราดูแค่ เราดูคอนเสิร์ตฟังเพลงที่เขาเต้นเนี่ย สิบ สิบห้านาที หรือพูดง่ายก็คือ เราดูจนกว่าคอนเสิร์ตจะจบอะครับ เนี่ย เราดูไปเรื่อยๆจนกว่าคอนเสิร์ตเพลงมันจะจบ พอมันจบปั๊บก็จะมีตราเด้งมาเมื่อกี้เมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวไปดูของ นี่เลยครับผม นี่คือของฟรีที่เราได้มานะครับ อ่า คือแบบแรกๆก็อาจจะงงหน่อยว่ามันได้รับยังไงเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าจะได้รับก็ต่อเมื่อมันจะรีทุกๆ คือกิจกรรมคอนเสิร์ตผมจะได้รับก็ต่อเมื่อเจอเกิดการจัดกิจกรรมขึ้นนะครับผม จะการคอนเสิร์ตจะรีทุกๆชั่วโมงสี่สิบสามนะที่ทุกคนเห็น พอครบชั่วโมงสี่สิบสามปั๊บทุกคนก็เข้า map ไป หลังจากนั้นทุกคนก็อยู่ใน map จนกว่าคอนเสิร์ตจะจบ พอคอนเสิร์ตจบแล้วปั๊บ ก็จะมีตราเด้งมาแล้ว ดูจนกว่าคอนเสิร์ตจะจบครับผมทุกคนก็ประมาณสักสิบสิบห้าอย่างนี้นะ ไอเท็มเสริมนะครับผมอยู่ในเอวนะครับ อยู่ตรงไอเท็มเสริมแล้วกดไปที่เอวนะครับ นี่ครับผมนี่เลย ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วไปเจอคลิปหน้าบ๊าย